มาค่ะ วันนี้เราจะมาเทสกาแฟอีกหนึ่งตัวให้คุณดูนะว่ารสชาติเป็นแบบไหน ก่อนอื่นบอกได้เลยว่าอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะเป็นกาแฟออกมาใหม่ ตัวนี้คือลดน้ำหนักแบบจ๋าๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเฮ้ย นะคะ ยี่ห้อไหนก็เอาไม่อยู่แล้วลองสัก ครั้งหนึ่งนะคะ กับยี่ห้อนี้นะคะ1แพ็คแบบนี้มี15ซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวจัดโปรให้คือ208 บาท โปรสำหรับเดือนตุลาเป็นเดือนเกิดของพี่นะคะอ่ะโอเคตัดแล้วนะคะ ใส่เลยนะ หอมนะคะ หอมหอมเม็ดอะไรกาแฟคั่วนะคะ นี่นะคะน่ารับประทานไหม นะคะ อันนี้ใส่ผงบุด้วยนะ เพราะฉะนั้นอิ่มท้องนานแน่นอน เช้าเช้ามาก็ซัดไปซะ <laughs> ถึงแก้วนะคะ นี่เช้ามากเลยนะ ประมาณตอนนี้7 โมงเช้านะคะ ขม มัน หวาน <laughs> นะคะ ขมขึ้นก่อนเลยนะคะ แต่อร่อยนะคะ ขมขม มันมันแล้วก็ออกหวานนะคะ อร่อยเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวดูผลลัพธ์กันเนาะว่ากินแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไหมขึ้น เพราะว่าโควิดนะคะ เราก็ต้องมาหาตัวช่วยกัน โอเคเนาะไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ